A A กันทุกคน ชอบว่าให้เรานะว่านะชอบพูดจะแบบปูทางไปอะโหลอะไรเงี้ย อ่ะมาดูบทที่ 10 เรียกร้องกันเหลือเกินอ่ะเราดูสถิติ เว็บ กลุ่มของเราดีกว่า โหมีประมาณ 85 คนแล้วนะครับตอนนี้ไม่ใช่ธรรมดา เผลอๆจะเก็บเงินเหมือนเคลียร์แมทแล้วนะครับ ตอนนี้จะทำเป็นธุรกิจแล้ว อ่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครๆที่ยังไม่รู้จักก็ชื่อกิมนะครับพักไฟห้อง10ก็ได้อิงบ้างอะไรบ้างเล็กน้อย แต่ก็ไม่เก่งมากนะครับ ก็คือ เราจะมาเรียนบท 10 ใช่ไหมครับ ซึ่ง final เราจะสอบคือบท 8 บท 9 บท 10 ซึ่งถ้าบท 9 ถ้าเรามาทวนกัน เวลาติวนะครับ จะดีมากเลยถ้าเอาหนังสือขึ้นมากางนะครับ เดี๋ยวขอสรุปทวนแป๊บหนึ่ง ว่า บท 8 เรียนอะไร บท 8 education นะครับ ก็จะเรียนเรื่อง grammar ต่างๆ ใช่ปะ grammar ต่างๆ ก็จะมี defining relative clause แล้วก็ ตามนี้เลย ก็คือกับ non definite relative clause สรุปง่ายๆ มันจะมีคำศัพท์เกี่ยวกับ พวก education ต่างๆ พวกการศึกษาต่างๆ ซึ่งศัพท์ที่น่าสนใจก็จะอยู่ช่วง Montessori นะครับ ที่ควรจะไปอ่านมา แล้วก็เรื่องที่ยากก็คือ grammar นิดนึง ก็คือใครไม่เข้าใจก็จะยากนิดนึง คือการ หาอะไรเนี่ย defining relative clause ก็คือ การที่ประโยคอนุประโยค ที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กัน โดยการต้องการที่จะชี้ระบุเข้าไป มันเลยเพื่อจะไปขยายประโยคหลักก็แค่นั้นเอง อันนี้คือเคยอธิบายไปแล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่อธิบายยากมาก ต้องหัดทำแบบฝึกหัดบ่อยๆ ต่อมาส่วนเป็นถ้าเป็น non นะ เหมือนหน้า 84 เนี่ย ก็ลองไปดู editorial and opinion มั้งไปอ่านศัพท์มา ที่ก็เคยขีดขีดให้แล้วแหละ ก็คือพวกที่ non definite relative clause เนี่ยหรือว่าที่เขาย่อว่า NDRC เนี่ย มันก็แค่ว่าเรารู้ว่าคนนั้นอ่ะ มีตัวตนอยู่แล้ว เหมือนเรียกกิมอย่างเงี้ย ก็รู้ว่ากิมคือใคร ทุกคนรู้ว่ากิมคือใคร ก็ต้องการจะบอกว่ากิมเป็นอย่างอะไร เป็นใครมาจากไหน เพื่อจะขยายนั่นเอง เพื่อจะเสริมเข้าไป เราถึงใช้ non defining relative clause ซึ่งควรจะกลับไปดูคลิปนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ควรอ่านหนังสือทำแบบฝึกหัดบ่อยๆ ต่อมาบทที่ 9 ไอเดี๋ยว Study and Writing Skill บทที่ 8 ก็ จะพูดถึง Long Life Learning เหมือนหน้า 88 Long Life Learning จะ Study and Writing Skill อันนี้ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับ skimming การอ่านแบบผ่านๆตา หรือจะเป็น scanning ซึ่งส่วนใหญ่ข้อสอบจะมีพวก reading นี้อยู่แล้วคือ scanning ถูกต้องไหม Scanning ก็คือการเจาะระบบเข้าไปเลย สมมุติคนนี้เกิดพศอะไร ก็หาที่พศเลยว่า เออ she was born in จุดๆได้คำตอบ แต่ skimming เหมือนหา topic หรือ main idea ซึ่งก็จะเจอในข้อสอบ reading เหมือนกัน ซึ่งเขาอาจจะออกยากหรือว่าออกง่ายก็ไม่รู้แต่น่าจะออกยาก เพราะว่ามันเหมือน study and writing skill บทที่ 8 มันเหมือนสำคัญ แล้วก็เรื่อง letter ลองไปดูนะ letter ที่เคยสอนแล้วแหละ อยู่ในคลิปบทที่ 8 นะ ไม่อธิบายต่อละ ไม่สรุปละ ก็มีแค่อะไรหนึ่ง สรุปสั้นๆแล้วกัน ก็จะมี top left top left ของดูหน้า 89 คือ top left ก็เป็น receiver ก็คือผู้รับ top right ก็คือ top ด้านขวา ขวาบนก็จะเป็น sender ก็เป็นคนส่งใช่ไหม แล้วก็ 2ก็คือต้องมีเดือนวันเอ้ยต้องมีเดือนวันปี อยู่ข้างล่าง sender step 3คือต้องมีบอกชื่อใช่ไหม Dear ใคร Dear Mr. Mrs. Mrs. อะไรเนี่ยแป๊บนึงครับ อุ๊บแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ก็มี Mr. Mrs. ใช่ไหมหรือว่า Miss แล้วตามด้วยชื่อนามสกุล แต่ถ้าไม่เคย เอ้ย ต่อด้วยนามสกุลพูดผิด ต่อด้วยนามสกุลนะ Dear บอกด้วย Mr. Mrs. Miss แล้วก็ตามด้วยนามสกุล แล้วก็ถ้าเราไม่เคยติดต่อกันเลย ให้ใช้คำว่า Sir Madam แล้วก็หรือ ถ้าเราไม่รู้ว่าเพศอะไร ก็ Sir slash Madam อะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นกระเทยก็ไม่รู้จะเขียนยังไงเหมือนกัน ทอมดี้ไม่รู้เขียนยังไงนะ homosexual ไม่ใช่ละ คงไม่ใช่ละ อะไรมันขึ้นมาเนี้ยแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าแชทกันสิวะ แล้วก็เอามาดูต่อ step ที่ 4 คือสมมุติไล่ไล่ paragraph 3 paragraph แล้วพูดนู่นนี่นั่น ก็คงเดี๋ยวจะให้เติมแบบพยายามเติมมันก็จะอาจจะเหมือนบทที่แล้วว่าคำไหน formal informal แต่คงไม่ออกลึกอะ่ะ คงจะบอก step เฉยๆแล้วควรไปอ่านทวนอีกนิดนึง อยู่ในหน้าแป๊บนึงนะ อ่ะต่ออยู่ในหน้า 66 กับ 67 ก็น่าจะดี ถ้าเราไปอ่านกันไว้เผื่อเขาให้เติมตรงระหว่าง paragraph แล้วก็ พอมาเสร็จ step ที่ 4 ใช่ไหม step ที่ 4 คือเมื่อเราพิมพ์เนื้อหา3 paragraph เสร็จแล้ว ว่าจะเชิญไปไหนไปนู่นไปนี่ พอ paragraph ที่เอ้ยพอขั้นตอนที่ 4 เราต้องลงท้ายต่อจากเนื้อเรื่องที่เราเขียนไปก็คือ yours sincerely ก็คือเป็นกลางมากที่สุด พอรู้จักกันบ้างอะไรบ้าง แต่ถ้าไม่รู้จักกันเลยก็ควรใช้ your faithfully หรือว่า your respectfully อันนี้คือทวนให้นะ แล้วก็ต่อมาก็ตามด้วยชื่อลายเซ็นใช่ไหมตามด้วยลายเซ็นก่อน แล้ววงเล็บข้างล่างก็ตามด้วยชื่อเหมือนลายเซ็นธรรมดา แล้วก็ข้างล่างก็บอกใส่ position ด้วยคือตำแหน่ง อันนี้คือ study writing skill ต่อมาบทที่ 9 บทที่ 9 เราเรียนเรื่องอะไร บทที่ 9 เราเรียน engineering ถ้าเป็น engineering ก็ต้องเจอคำศัพท์ engineering เยอะ ซึ่งบทนี้grammar ก็ชิลหน่อย ก็เป็นพวก passive กับ article ซึ่งเป็นเรื่องที่เด็กป .3 ยังรู้นะฮะ อันนี้ปตรีแล้วก็ควรจะรู้บ้างอะไรบ้างมาก่อน มันก็จะมีพวกอะไรเอ่ย ศัพท์เกี่ยวกับ engineering แล้วก็ศัพท์เกี่ยวกับพวกอุกกาบาตที่น่าสนใจคือบท 98 ก็อาจจะไปท่องมา เขาอาจจะให้หา vocab อาจจะหาเนี่ย comet แล้วบอกว่าอะไรที่เหมือนกับ comet บ้าง ก็ต้องหา choice ที่เป็น meteorite asteroid meteor อะไรเงี้ย ให้มันตรงกัน หรือว่ามีภัยคุกคามเงี้ย threat threat อย่างเงี้ย มันควรจะใกล้เคียงกับอะไร อาจจะเป็นใกล้เคียงกับ devastation ก็คือ การพินาศการทำลายที่มัน equal กันนะที่มันคำศัพท์น่าจะใกล้ๆกัน ข้อสอบก็น่าจะออกประมาณนี้ แล้วก็ grammar ก็เป็นพวก passive voice คืออะไรเอ่ย คือกรรมของ active ต้องการเป็นประธาน ใช่ไหมก็คือประธานถูกกระทำมันแหละ มาทำร้ายฉันทำไมอะไรประมาณนี้เสร็จแล้วไม่สอนแล้วนะ คือพูดคร่าวๆ ส่วน study and writing skill ไม่ได้มาเรียนว่ะ คือว่าโดดนิดนึง มันก็จะไม่มีอะไรมาก มันก็เป็นคำศัพท์เฉยๆ รู้สึกจะเป็น prepare to talk ก็ลองไปอ่านดู อาจารย์น่าจะสอนมาแล้ว เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ไปฟังด้วยนะ ซึ่งลองไปหาคำศัพท์ดูศัพท์ที่น่าสนใจ เช่นหน้า 98 กับ 99 ศัพท์ที่น่าสนใจก็น่าจะมีพวกอะไรเอ่ย พวกเกี่ยวกับเครื่องบิน พวกเกี่ยวกับเครื่องบินต่างๆ โอ้มีเยอะเลยอะลองไปอ่านดูนะ คงอ่านไม่ทันแล้วแหละ เพราะบทที่ 10 เยอะเหลือเกินมาบทที่ 10 บ้าง บทที่ 10 ก็จะมี expression of quantity กับ infinitive แล้วก็ verb ing form ก็คือคล้ายๆกับ gerund แหละมั้ง ก็เราก็จะเรียนเกี่ยวกับศัพท์ที่เกี่ยวกับพวก trend trend คือพวกแฟชั่น พวกอะไรประมาณเนี้ย พวกเขาเรียกว่ากระแสนิยม กระแสต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในคลิปต่อไปนี้คือสรุปน่าจะออกประมาณมันก็จะออก infinitive แล้วก็ verb ing form ซึ่งเดี๋ยวจัดหนัก แต่ว่าไม่รู้ว่าจะคุ้มกับการที่จะดูหรือเปล่า แต่ว่าถ้าใครมีเวลาว่างก็ดูดูไว้กันเหนียว เพราะน่าจะออกให้เราสับสนเหมือนกัน ขนาดเขาเองเขายังสับสนเลย ก็จะมีพวกการใช้ verb ที่ตามด้วย verb ที่ตามด้วยต้องมีกรรมมารองรับแล้วตามด้วย to หรือว่าเป็น verb ที่ต้องการ to มาช่วย ต่อมาก็จะ verb กลุ่มที่ 2 ก็จะเป็น verb ที่มี verb ตัวเนี้ย verb ตัวเนี้ยต้องการ verb ing มาต่อเลยไม่ต้องมี to แล้วประเภทที่ 3 ก็พวกมี to ก็ได้ ing เลยก็ได้ ไม่แคร์ส่วน study and writing skill ก็จะเป็นพวก learning vocabulary ง่ายๆ ไม่มีอะไร เรียนพวกเพน่าจะคล้ายๆกับกลุ่มคำที่แบบเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ก็เช่น get a degree อะไรเนี่ย solve a problem อะไรประมาณนี้พวกที่เกี่ยวกับต้อง verb ต้องตามติดต่อกับverb ที่ตามกับนามอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อมีคำศัพท์เหมือนวลีอ่ะเหมือนกลุ่มคำวลี แล้วก็ writing skill ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับลักษณะของกราฟว่าเป็นยังไงเหรอ มันพุ่งขึ้นควรเป็นยังไง มันตกลงควรเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกัน อ่ะ อันนี้คือบท เอ้ย นี่คือข้อสอบที่เราควรจะรู้กัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เรามาดูรูปก่อน มีคนมาโพสต์รูปว่าข้อสอบออกแนวไหน ก็จะมีเกี่ยว ฮัลโหล ไม่รู้ว่าจะเห็นกันหรือเปล่า แต่ก็จะมีลองไปดูใน Facebook ในกลุ่มนะ ก็จะมี vocab 25 item ท่องให้มันเก็บอย่าให้เหลือ จริงๆนะ เก็บอย่าให้เหลือ แล้วก็ grammar 25 item โอ้ก็เยอะพอควร เรื่องที่ควรจะเก็บมากที่สุดคือ passive กับ article กับ expression of quantity อย่าพลาดเด็ดขาด 3 อันเนี้ยอย่างน้อยก็ 10 ข้อละ อย่าพลาด ส่วน definite relative หรือ non definite relative clause ก็ถ้าใครไม่แม่นก็ต้องสักตั้งหนึ่งอะนะ แล้วก็ infinitive แล้วก็ verb ing ก็ต้องลุยกันอีกทีหนึ่งซึ่งเรื่องนี้ยาวมาก แต่ถ้าใครแบบโอ๊ยฉันดูแล้วฉันไม่รู้เรื่องเลย ก็อาจจะไม่อยากให้ทิ้งอะนะ แต่ว่าแล้วมันลองอ่านดูคลิปแล้วเอ้ยมันคุ้มหรือเปล่าที่เราจะอ่านไปเพราะมันอาจจะออกมาสัก 5 ข้อหรือ 10 ข้อ 5 ข้อ 6 ข้อ 7 ข้ออะไรแบบนี้ ส่วน reading reading ไม่มาจากไหนก็มาจากศัพท์ที่เราท่องอะไรส่วนใหญ่ ไม่งั้นศัพท์แฟชั่นศัพท์อะไรเงี้ยไม่รู้ก็น่าจะพอเดาได้อะนะ มันจะมี unseen passage อยู่ 20 item ต่อมา study and writing skill description of process เอ๊ะอันนี้มันอยู่ไหนคือ อันนี้น่าจะเกี่ยวกับตรงไหนเนี่ยแป๊บหนึ่งฮัลโหลdescribing a process เอ๊ะไม่เห็นว่ะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับอะไรที่เกี่ยวกับการพัฒนาอะไรวะเนี้ย ลองไปอ่านดูก็ไม่แน่ใจหาไม่เจอ แล้วก็ skimming and scanning แล้วก็ a formal letter อย่าพลาดอันเนี้ย แล้วก็ trade by graph ก็อย่าพลาดเหมือนกัน ส่วน describing a process เนี่ยต้องเฮ้ยหาไม่เจอว่ะ ลองดูในเนี้ย หาไม่เจอจริงๆ อาจจะอยู่บท 9 ก็ได้ น่าจะตรงบทเครื่องบินนะผมไม่ได้เรียนไงก็เลยไม่คุ้น อ่ะ แชทกันมาบ้างมาเลยทีเดียว อะไรก็ไม่รู้ อ่ะ เสร็จแล้วนี่คือ เฟกนะ Facebook ดูกันไว้เนี่ย 85 คนนะ เดี๋ยวเก็บคนละ 5 บาทรวยเลย <laughs> อ่ะ ส่วนใครดูแล้วก็ช่วยคอมเมนต์อะไรนิดนึงนะครับ พอดีคนสอนโรคจิตให้คอมเมนต์นะ คอมเมนต์อะไรก็ได้ครับ จะด่าก็ได้นะครับว่าเป็นอะไรยังไง ด่าได้ครับ ไม่ว่ากันนะครับ เดี๋ยวไปเคลียร์บัญชีกันทีหลัง วันนี้ไม่รู้จะมุกเยอะหรือเปล่า แต่ว่าก็จะพยายามให้ดีที่สุด เพราะว่าเดี๋ยวพอสักเที่ยงคืนนะฮะ อารมณ์เปลี่ยวๆนะ เบอร์แน่นอน อ่ะ โอเค เดี๋ยวเจอเริ่มบทที่ 10 กันเลย โอเคครับ สวัสดีครับ